สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นพิเศษจากทาง Modify Ink กันนะคะ นั่นก็คือโปร VIP Modify Ink Next Gen Card นั่นเองนะคะ โปรนี้คืออะไรนะคะ ใช้ยังไง บัตร VIP Card คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลย
ค่ะ และ VIP Modify Ink Next Gen Card ของเรานะคะ จะมีบัตรให้ลูกค้าทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ มีระดับ Silver สีเงิน ระดับ Gold สีทอง และระดับ Platinum สีดำนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับบัตรนะคะ ก็ต่อเมื่อซื้อเครื่องพิมพ์ สร้างอาชีพ ชนิดหรือขนาดใดก็ได้นะคะ รับทันทีบัตรระดับ Silver นะคะ 1 ใบนะคะ บัตรตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็นส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง 10% เลย เมื่อลูกค้าซื้อหมึกชนิดใดก็ได้นะคะ และส่วนลดอีก 5% นะคะ เมื่อลูกค้าซื้อผงกาว DFT นะคะ และฟิล์ม DFT นั่นเองนะคะ ตัวรูปแบบบัตรก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังบัตรเราจะมีเงื่อนไขการใช้บัตรไว้ให้ด้วยนะคะ อย่างละเอียดนะคะ และตัวบัตรสีทองนะคะ บัตร Gold ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้รับเมื่อลูกค้าใช้บัตรตัว Silver ครบ 1 ปีนะคะ และใช้หมึกกับเครื่องของทางบริษัทมาโดยตลอด หรือมีการใช้หมึกมากกว่า 5 ลิตรต่อเดือนนะคะ เฉลี่ย 6 เดือนก็จะได้ปรับระดับเช่นกันนะคะ สามารถใช้เป็นส่วนลดนะคะ ได้สูงสุดถึง 20% เลยเมื่อซื้อหมึกชนิดใดก็ได้นะคะ และอีก 5% เมื่อซื้อผงกาวและฟิล์ม DFT นะคะ ส่วนบัตรที่ 3 นะคะ บัตรแพลตินัมตัวนี้นะคะ จะได้รับเมื่อลูกค้าใช้บัตรตัวบัตร Gold นะคะ สะสมครบ 1 ปีนะคะ และใช้หมึกกับเครื่องของทางบริษัทมาโดยตลอดนะคะ และมีการใช้หมึกมากกว่า 10 ลิตรต่อ 1 เดือนนะคะ เฉลี่ย 6 เดือนนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 30% เลยนะคะ เมื่อซื้อหมึกชนิดใดก็ได้ และอีก 10% นะคะ เมื่อซื้อผงกาวและฟิล์ม DFT นะคะ และบัตรนี้นะคะจะไม่สามารถใช้ร่วมกับโปรโมชั่นอื่นได้นะคะ และใช้ได้เฉพาะหน้าร้านทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ยกเว้น Lazada และ Shopee นะคะ ทางบริษัทนะคะขอสงวนสิทธิ์ในการใช้บัตร 1 บัตรต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้น และบัตรจะมีอายุการใช้งาน 1 ปีจ้า
หลังดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย